สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมพาเพื่อนๆมาชม ทุเรียน ที่ ผมได้ดูแล คือดินเป็นกรดเนาะอย่างที่นำเสนอไปก่อนหน้านี้นะครับวันนี้ให้มาดูว่ายอดเขาเดินแล้วครับรู้สึกว่ายอดจะ เดิน ยาวกว่าปกติที่เคย เคยเคยที่เคยออกยอดอ่อนเนาะ ก็ ช่วงระหว่างเดือนที่ผ่านมาก็ การดูแลของผมก็ตามที่เคยแนะนำเพื่อนๆเสนอมาไม่ใช่แนะนำนะที่ทำลงคลิปให้เพื่อนๆได้ชมนะผมต้องดูแลจัดการดินของผมเนาะดินผมมีความเป็นกรดและดินเหนียวเนาะ ผมก็ใช้ปุ๋ยหมักนะครับเอามาทับหน้าแล้วก็รดน้ำ แล้วก็ใช้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ต้นหนึ่งก็ลิตร ขวดลิตรเลยนะครับเทหมดเลยนะครับแบบไม่ผสมน้ำเพียวๆในช่วงระหว่างรดน้ำก็ทำมา ก็ร่วมเดือนแล้วล่ะ แล้วผมก็รอดูให้เขาออกยอดนะครับว่าจะฟื้นตัว ยอดตัวนี้ที่เคย บอกเพื่อนๆว่ายอดเขาไม่ค่อยเดินนะครับไม่ค่อยออกยอด ผมก็ลองทำเล่นดูรดน้ำนะครับก็จะเปียกไม่ค่อยจะหมดนะ แต่ก็ใช้ได้อยู่นะครับเพราะผมเดินระบบน้ำใหม่นะครับผมให้คุมพื้นที่กว้างๆไปเลยนะครับ ก็ตามต้นทุนเจ้าของนะตามต้นทุนที่ผมมี วันนี้ให้มาดูต้นนี้นะครับที่ไม่ค่อยจะออกยอด ปกติทุเรียนผมจะออกยอดยอดไม่ยาวแบบนี้นะครับวันนี้มาเห็นออกยอด รู้สึกว่ามันมันตรงโค้งยอดนะครับโค้งยอดนะเพื่อนๆเนาะ ปกติจะออกแค่เป็นปิ่มแล้วก็เป็นออกมาหน่อยเดียวแล้วก็เป็นใบไปเลยนะครับตอนนี้มันจะส่งคอตรงนี้ก้านออกมาค่อนข้างยาวกว่าเดิมนะครับ นะครับ ช่วงนี้นะครับเพื่อน ส่งมายาวกว่าเดิม ก็แสดงว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับก็ก็ทำงานนะช่วยเรื่องระบบรากแล้วก็ปุ๋ย ปุ๋ยหมัก กับแกบที่ผมคลุกเคล้าลงไปนะครับ ผมจะเอาปุ๋ยหมักมาทับทับทับนะครับจะ น่าจะไม่ได้พรวนดินเหมือนเดิมแล้วนะครับจะต้องทับเป็นชั้นเป็นชั้นไปแบบลักษณะแบบนี้เนาะ นะครับ ก็ยังไม่ออกทุกต้นนะครับก็จะมีต้นนี้ที่ยังไม่ออก ยอดกับเพื่อนในรอบที่แล้วนะครับ รอบหลังฝนนะครับไม่ออกนะครับช่วงหน้าฝนไม่ออกยอด เพิ่งมาออกยอดนะครับ ช่วงนี้หน้าหนาวนะครับช่วงเดือนมกราคม แล้วใบก็ค่อนข้างจะเขียวกว่าเพื่อนนะครับต้นนี้ ค่อนข้างจะทรงตัว ยอดไม่ค่อยออกแต่ใบก็จะเขียวกว่ากว่ากว่าเพื่อนนะครับ วันนี้เห็นยอดก็เลย ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ การดูแล ดูแลของผมเหมือนกันทุกต้นนะครับ ก็จะหาวิธีในการ ดูแลแล้วผมไม่ได้ใช้เคมีด้วยนะครับผมไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีไม่ได้ใช้ผมก็ ทำแบบ ตามมีตามเกิดนะเนาะ เขารอดก็รอดนะครับ ก็ชี้วัด ดินตัวเองด้วยถ้า ก็คือจะลดต้นทุนนะครับถ้าผมทำก็ยังไม่ได้ไม่ได้ทำเป็นเชิงพาณิชย์นะครับผมมันยังไม่ได้ทำปลูกไปเรื่อยๆเป็นสวนผสมผสานไปนะครับอันไหนรอดก็ไหนตายก็ปลูกใหม่ไหนรอดก็ดีไปนะครับ ก็ ก็แสดงว่าระบบรากเขาทำงานนะครับถ้ายอดออกขนาดนี้ระบบรากเขาทำงานดีนะครับ แสดงว่าดิน ปุ๋ยหมักกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ผมใส่ลงไปเนี่ยค่อนข้างจะ มีอาหารคือค่อนข้างจะดีมาหน่อยทำให้รากทุเรียนสามารถทำงานได้นะครับทุเรียนถึงออกยอดนะครับ นะครับ ยอดยาว ปกติจะออกมาหน่อยเดียวแล้วก็จะเป็นใบไม่ส่งคอก้านยาวขนาดนี้นะครับ ทุเรียนผมจะเป็นแบบนั้นนะที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวไปดูอีกต้นนะครับเพื่อน ต้นนี้ที่ว่าจะตายที่ผมว่าไม่ผมไม่ได้รดน้ำนานแล้วผมมารดน้ำ ที่ว่าจะตายนะครับเพื่อนเนาะ เนี่ยมะม่วงก็ออกดอกแล้วนะครับเพื่อน เข้าหนาวมาถึงฤดูกาลครับ ครับ เนี่ยต้นเนี้ยที่ว่าจะเกือบตายแล้วครับแล้วก็ ผมก็รดน้ำแล้วก็ทำเหมือนเหมือนกันนะครับใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็ปุ๋ยหมัก จากฟางข้าวแล้วก็จากขี้งัวนะครับ หมักก่อนนะครับหมัก กระบวนการหมักผมก็ เอาทำเป็นชั้นชั้นแล้วก็ปล่อยให้ฝนเขา ทำกระบวนการให้แล้วก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลดทับหลังบ้างอะไรบ้างนะครับปล่อยย่อยสลายเองผมไม่ได้เร่งนะครับใช้พอดอ อ๋อผมจะมีหนึ่งมีสองมีสามมีห้าของผมนะครับ ยอดออกค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ก็คอยอดไม่ยาวเท่าไหร่นะครับ ที่สังเกตคอยอดก็ไม่ยาวเท่าไหร่แต่ยอดก็ออกรอยตายไปแล้วด้วยนะครับเนี่ยรอยตายแล้วก็ฟื้นมาแล้วเนี่ย โคนรากก็ ผมเริ่มเริ่มดินเอาปุ๋ยหมักใส่แล้วเริ่มถมโคนรากแล้วตอนแรกโคนรากจะลอยเห็นรากนิดนึงครับ บางต้นก็ ออกบางต้นที่ออกยอดไปไปก่อนหน้านี้นะครับ เดือนหนึ่งเนี่ยยังไม่เห็นยอดนะครับยังไม่เห็นยอด ก็จะเห็นแค่ตาปุ่มนิดๆนะครับ ยังไม่เห็นตัวยอดขนาดนี้นะครับ ก็แสดงว่ารากเขาเริ่มทำงานได้แล้วครับ ถ้าเราทำสม่ำเสมอก็ดีนะครับ แต่บังเอิญผมไม่ได้สม่ำเสมอนี่ก็ เก้าวันนะครับไม่ได้รดน้ำเก้าวันเพิ่งมารดให้วันนี้ครับตอนเช้านะสายๆไม่ได้รดน้ำเก้าวันนะผมปล่อยไว้ ดีที่เขาออกยอดให้นะครับเพื่อน นี่ก็จะเป็นรอย รากของ ไผ่นะครับเพราะผมทำกองปุ๋ยอยู่ข้างกอไผ่ใต้กอไผ่ ก็จะเป็นรากของไผ่นะครับ ผมก็ขูดขูดผสมผสานมาเลย ใช้จะหมดแล้วครับประมาณตันกว่าๆจะหมดแล้วนะครับ เอาไปใช้กับผักด้วยนะครับใช้ต้นไม้อย่างอื่นด้วยนะครับ อย่างนี้ก็ชื่นใจหน่อยนะเพื่อนเนาะ พอ ทุเรียนเขา เห็นยอดก็คือรากเขาก็มีรากใหม่ออกมา ทุเรียน พอออกยอดครั้งหนึ่งรากแสดงว่ารากใหม่เขามีออกมา ถ้ายอดยาวก็รากก็ยาวนะครับยอดสั้นก็แสดงว่ารากรากก็ออกมาสั้นๆไม่ดีไม่แข็งแรงนะ ก็ให้เพื่อนๆมาดูเนาะฟื้นตัวละสองต้นนะสองต้นนี้นะครับ จากที่ หาวิธี ทำให้ทุเรียนเขา อยู่ได้หรือให้ดินมัน มีความเป็นกรดเป็นด่าง ที่ดีขึ้นนะครับ เพราะดินผมเป็นเป็นกรดนะครับในตอนแรกดินผมเป็นกรด สี่จุดเก้า นะครับ ก็ต้องปรับปรุงดินไปด้วยนะครับในเมื่อปลูกไปแล้วนะครับ เรียนรู้ต่อครับเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ สะสมประสบการณ์ไปนะครับ ก็ยังไม่มีประสบการณ์อะไรก็อาศัยปลูก แล้วก็ศึกษา เพื่อนรอบข้างนะครับไปดูของเขามั่งอะไรมั่งแล้วก็มานั่งคิดวิเคราะห์ ของตัวเองนะครับ ถูกมั่งผิดมั่งก็ว่ากันไปนะครับเพื่อน แต่ เราลงมือทำของสวนตัวเองได้ผลผลิตเห็นผลมั่งไม่เห็นผลมั่งแต่สิ่งที่ได้ก็คือประสบการณ์แน่นอนนะครับเพื่อน เราสะสมประสบการณ์เหมือนเราเรียนหนังสือ เราอ่านกอไก่กอไข่ไม่ออกเราก็ต้องฝึกนะครับฝึกอ่านเพื่อให้เราอ่านออก ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับเพื่อน